มิซูโอกะโนเลน เก่งมีพรสวรรค์เกลียดผู้ชายทำงานพิเศษที่ร้านราเมน มีแต่จูโซเท่านั้นที่รู้ ตอนที่ 6 ผิดศีลธรรม เข้าไปสารภาพรัก แต่โดนตอบกลับอย่างเจ็บแสบ
โอ้ย เหงา เหงาเศร้าสร้อย
โอ้ผมก็รักคุณครับคุณมิซึโอกะโนเรนครับผมก็ด้วย
ครับผมด้วยผมก็ด้วยผมก็ด้วยผมด้วยครับผมด้วยอย่าลืมไปสิครับหลายหัวใจเลยครับเนี่ย ยี่ อ้าว
โอ้ยโอ้ยพลังเสียงนี่มันอะไรกันโอ้ยหูจะแตก <laughs> นั่นเสียงเหรอวะนะเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เหมือนจะมีความสวยมาหาซะแล้ว เออ <laughs> เฮ้ย จ้า
อ้าโอ้ย เจ็บตีนแล้ว เฮ้ย
ทะเลาะวิวาทพักการเรียนหรือไล่ออก ภารกิจล้มเหลวตกงานไม่มีเงินจ่ายหนี้และค่าเลี้ยงดูบุตร เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไปไหนวะน่ะหัวลอกไอ้ไปเลย แม่งเฮ้ยน่าสมเพชที่สุด ที่จะต้องร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีมาแบบนี้ ยอดนักฆ่าที่อายุเกือบจะเลย30ขนาดเด็กเห็นแล้วยังร้องไห้ตอนนั้นมีสภาพต้องวิ่งหนีแต่ตอนนี้ต้องมาวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเพราะโดนเด็กมอต้นรังแกเนี่ยนะ ฉันถ้าแค่อยากจะสนุกไปกับการเพิ่มพูนความรู้วิชาการ ในขณะที่ตัวเองต้องใช้ชีวิตเป็นเด็กมัธยมต้นธรรมดาธรรมดาเท่านั้นน่ะ แล้วลูกพี่ก็ทำลายความหวังของตัวเองจนหมดสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งการแนะนำตัวที่ตกเหว แล้วก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาเรียนอย่างเดียว บอกตรงๆตอนนี้ลูกพี่อยู่บันไดชั้นต่ำสุดของสังคมเลยนะครับทุกๆคนก็เลยดูถูกลูกพี่อย่างนี้ไงอ่ะ รู้แล้วไม่ต้องตอบย้ำอ่ะโอ้โหตอบย้ำจังเลย กับกันช่วงนี้ ดูเหมือนว่าพวกเด็กผู้ชายจะเข้าไปมารุมมาตุ้มมิซูโอกะโนเรนหนักกว่าเดิมอีกนะ ต่อให้ฉันสนใจที่จะเข้าไปจีบเธอแต่เปอร์เซ็นต์ติดมันก็น้อยยิ่งกว่าศูนย์ซะอีกอ่ะ ก็นะขนาดเด็กผู้ชายยังไม่ชอบเลยนี่หว่า ที่พูดมาก็ไม่ผิดหรอกครับ ลูกพี่ก็จะต้องแต่งงานกับมิซูโอกะโนเรน พูดไรของเองฟะ ตามที่พูดนั่นแหละครับ ได้ยินแล้วหูไม่ได้หนวกแต่ที่บอกว่าพูดไรหมายถึงนี่มันเรื่องหาเหวอะไรกันต่างหากเล่า นั่นเป็นวิธีกลับร่างเดิมที่แกหาได้หรือไงอ่ะแต่งงานเนี่ยนะบ้าบอกันไปใหญ่แล้วไงถึงได้ข้อสรุปแบบนั้นออกมาได้กันวะ ผมไม่ได้เป็นคนคิดซะหน่อยอ่ะ ข่าวเขาเพิ่งจะออกมาเมื่อตะกี้นี่เองอ่ะ ข่าวด่วน บริษัทยามิซูกะบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับสอง ประธานคนต่อไป จะถูกตัดสินโดยการแต่งงานและข่าวบอกว่าใครก็ตามที่แต่งงานกับมิซูโอกะโนเรน จะกลายเป็นผู้สืบทอดบริษัทต่อจากพ่อของเธอ ของจริงไม่มีโม้ ไงนะ วางแผนบ้าอะไรของตาแก่คนนั้นวะ แล้วประกาศไปแบบนั้นจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะ นั่นสิครับ แรงจูงใจของอีกฝ่ายก็ไม่ชัดด้วยถึงมันจะมีประเด็นสำคัญอยู่นิดหน่อยแต่ส่วนนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะครับ ลูกพี่จำคำของไอ้พวกที่ลักพาตัวพูดได้ไหมครับ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรกันนะแต่เธอต้องคุมความลับอะไรไว้สักอย่างอย่างแน่นอน ความจริงคือมีข้อมูลเดียวกันที่กำลังกระจายไปทั่วโลกใต้ดิน และดูท่าทางจะเป็นเรื่องใหญ่ซะด้วย ตามที่เจเอลี่เล่าจากสิ่งที่เธอได้ยินมา การที่จะได้รู้ความลับที่อยู่เบื้องหลังของตัวต่อที่ทำให้ลูกพี่ตัวอดกลายเป็นเด็กนั้น จะต้องได้รับการยินยอมจากทั้งสองพ่อลูกมิซูโอกะและเรายังรู้มาอีกว่าการข่มขู่หรือการบังคับจะไม่มีผล เพราะงั้น ผมก็เลยคิดว่าทางเดียวที่เหลืออยู่คือการแต่งงานเข้าบริษัทเราอาจจะต้องไปถึงจุดที่ต้องมั่นหมายกับมิซูโอกะโนเรน นี่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่เพิ่มเข้ามาครับแกจะบ้าหรือไงอ่ะฉันเป็นตาลุงวัย39ที่หย่ากับเมียไปแล้วนะเว้ย แล้วนี่แกจะให้ฉันไปมั่นกับเด็กม.ต้นเนี่ยนะ ครับถ้าเฮียไม่ว่าอะไรอะนะ ไม่ว่าอะไรกับผีสิไม่โอเคเว้ยโคตรจะไม่โอเคเลยไม่ตลกด้วย อร่อยเป็นร้านที่เป็นร้านราเมงที่อร่อยที่สุดในเมืองแล้ว ไอ้เจ้าโคตัสึดันพูดเรื่องแต่งงานทำขาอะไรอ่ะ ไม่มีทางที่คนอายุอย่างฉัน จะรู้สึกตื่นเต้นดีดากับเรื่องนี้หรอกมันผิดศีลธรรมเว้ย กินราเมงอร่อยอร่อยแล้วลืมมันไปดีกว่านะแต่พอกลับมาคิด เรื่องวิธีที่ทำให้ได้ร่างเดิมกลับมาแล้ว มันช่างแม่งเหอะคิดไปก็ปวดหัว น้ำซุปนี่ซดได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยจริงๆ
ยินดีเลย ดูนายไม่เปลี่ยนไปเลยนะโองามิ
เรื่องนั้นเหรอ ก็ได้ยินมาหน่อยๆแล้วอะ ที่ว่าพักนี้โดนผู้ชายรุมจีบกันเป็นขโยงเลยอะ แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่ ฉันมาที่นี่เพราะกินราเมงเท่านั้นเธอก็รู้อยู่เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
นี่องอามิ
อะไรเหรอ แล้วงานเธอล่ะ
วันนี้ลุงฉันได้เลิกไปน่ะ เดินเล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆแต่พ่อบ้านนั่น
แล้วเธอคิดว่าทำไมพ่อของเธอถึงประกาศเรื่องแบบนั้นออกไปล่ะ
จะไปรู้เหรอ บ้านช่องก็ไม่ค่อยจะกลับจะไปรู้ได้ไงอ่ะพอเกิดเรื่องแบบนี้อีกก็เลยคิดว่าไม่ต้องโผล่หน้ามาให้เห็นหน้าดีแล้ว ฉันมีปัญหาให้ปวดหัวกับเรื่องผู้ชายยังไม่พอเหรอ ตอนนี้ยังมาปวดหัวกับไอ้พวกหน้าเงินเห็นฉันเป็นสะพานทองไปบริษัทอีกอ่ะซ้ำยังพวกเด็กผู้หญิงก็ทำตัวเย็นชาใส่ฉันทั้งๆที่ฉันแทบจะไม่มีเพื่อนอยู่แล้วด้วยอ่ะ ทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยตาแก่งี่เง่าไร้สมองไม่มีความคิดเอ้ยว่าไงมั่งคิดว่ายังไงโองามิ เดี๋ยวสินี่นายไม่ได้ฟังที่ฉันพูดนะเหรอ
ฟังอยู่ฟังที่ หน้าเงินเนี่ยมันแย่เนาะ
เลยไปเลยจ้ะไม่ฟังเลยสักนิดเลยเนี่ยนายน่ะ
เปล่านะฟังอยู่จริงๆ
หุบปากไปเลยไม่เชื่อ
เออจริงสิพรุ่งนี้มีวิชาภาษาอังกฤษนะ
ใครสนเรื่องนั้นกันจ๊ะ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อยดีจริงๆแค่ได้ระบายกับเพื่อนที่ไม่ได้คุยกัน กับเรื่องบ้าๆแบบเนี้ย รู้สึกดีชะมัด
จริงสิ บางทีฉันลองเอาไปทำแบบนี้ในชมรมบ้างดีกว่านะ ที่ชมรมคหกรรมน่ะ
ไงนะ
กับเพื่อนที่ชมรมคหกรรมไง
เออก็ดีละมั้ง
วันนี้คือวันแรกที่เข้าชมรมคหกรรมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับลูกพี่ เออ พอกันที กับการเช็ดคนอื่นเช็ดก้นก็ต้องอะไรสักอย่างช่างแม่งเหอะ ลูกพี่ หวังว่าคงไม่อินกับชมรมคหกรรมมากเกินไปนะครับ โอ้ดีครับหัวหน้า มารายงานตัวแล้วครับ
ไงองอามิคืองี้นะพอดีตรงนี้มีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยระดับไหนล่ะเนี่ย
ฉันว่านายเข้าใจสถานการณ์อยู่สินะ คือว่าหลังจากที่โนเลนเข้าชมรมเรา ก็ดันมีกลุ่มคนมุ่งหวังแห่กันมาสมัครเป็นสมาชิกเยอะพอสมควรเลยอ่ะ ปกติฉันก็ต้องรับอยู่หรอกแต่ว่า ให้ต้อนรับหมดนี่ฉันว่าคงไม่ไหวอ่ะแถมเท่าที่ฉันคิดเจ้าพวกที่เข้ามารวมกันตรงนี้ส่วนใหญ่ก็สนใจแต่โนเลนทั้งนั้น ก็ไม่เข้าใจหรอกนะแต่บอกได้เลยว่านรกแตกชัดๆรับมือไม่ไหวนะจริงๆอ่ะ
นี่เธอก็เข้าชมรมฆากรรมด้วยเหรอ บังเอิญจังเลยนะ
ตอแหลชัด
เรามีอะไรที่เหมือนกันมากเลย ฉันเองก็ชอบงานบ้านงานเรือนเหมือนกัน
ๆชอบงานบ้านงานเรือนอะไรของนายยะ เออ เออ พวกนายทุกคนเงียบปากไปซะ แล้วก็เลิกต่อแย่ฉันสักที ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันมีแฟนแล้ว นี่ไง ฉันกำลังคบกับองค์มิจูโซอยู่ เพราะงั้น ถ้าพวกนายอยากจะคุยอะไรกับฉัน ก็ให้เกียรติเขาด้วย หา โอ้ย อะไรกันเนี่ย
ไงงั้นฟะ เชียอะไรเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป